ก็ กระดุมแม่เหล็ก แล้วก็อันนี้คือหมุดตอกสาย อันนี้คือสาย สายกระเป๋า แล้วก็เราก็จะใช้เข็มคอตตีส เพื่อที่จะใช้ใส่สายร่มสอดเข้าไปในแผ่นเฟรม หาจุดกึ่งกลางของเส้นกระเป๋าโดยนับจากแถวริมสุด อ่ะอ่าดูแถวริมสุด
อ่าฮะ อืม นี้ฝั่งไหน
เจ็ด
โหแล้วฝั่งล่าง
เอาได้ยังตัดได้ยัง เอาเอายาวแค่ไหนคะ เมตรครึ่ง โอเค เล็กๆแค่ตรงนี้เอง แล้วพอแถวที่สองมันต้องมี แล้วเราที่นี่เราก็ลงมาสาม สอง หนึ่ง
ตั้งแต่แถวแรกเลยใช่ไหมคะ
เนี่ย แถวแล้วทีนี้ให้เราให้เรา เราก็ลดหลั่นลงไปเราก็ต้องต้องเริ่มริมก่อน เริ่มจากริม
ก็ขึ้นไม่
เริ่มจากริมอ่ะดู อันนี้เราไม่ต้องไปผูกมันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทับเอา อันนี้ สอง แล้วก็แทงลง พยายามจัดระเบียบแถวค่อยๆดึงทีละเส้นเนี่ย
ไม่ให้มันซ้อนกันหรือเปล่าพี่
ไม่ให้มันซ้อนกันให้มันให้มันอยู่แถวที่สองนะให้เริ่มนับช่อง
ให้มันสวยงาม
หนึ่งสองสามสี่ อ่าสอดสอดได้ขึ้นมาแถวช่องที่สี่
แล้วก็จิ้มมาเริ่มแรก
ต้องใจเย็นๆ
ก็จิ้ม
อ่ะ จัดเส้นให้มันเรียง เกษตรนะนะ รหัสทะเบียนเกษตรเราก็ขึ้นเองปรับปรุงใน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูกุ๋ยนะคะ เป็นครูสกรระดับตำบลหนองจอกนะคะ วันนี้เราก็จะมาปิดกลุ่ม หลักสูตรระยะสั้นนะคะ ก็คือการทำกระเป๋าแผ่นเฟรมด้วยเชือกร่มนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้วิทยากรนะคะ พูดเกี่ยวกับหลักสูตรนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สมโภชพิกุลเป็นครู ของปราชญ์ชาวบ้านมาสอนเรื่องการทำกระเป๋าแผ่นเฟรมด้วยเชือกร่มโดยได้รับงบสนับสนุนจากสกรระดับตำบลหนองจอก เป็นการเรียนระยะสั้น
อ่าเรียบร้อยนะ
สวัสดีค่ะดิฉันอัชรพรแก้วมรกตค่ะอ่า
เล็กเอามานี่ค่ะ
ตรงที่ได้มาเรียนเนี่ย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณครูกุ๋ยนะคะ คุณครูประจำสกลตำบลหนองจอก แล้วก็ขอบคุณท่าน ผู้ใหญ่บ้านอาจารย์วิทย์ศรีทอง ที่ทำให้มีโครงการอย่างนี้ขึ้นในชุมชน คิดว่าสิ่งที่ทำตรงเนี้ย มันได้หลายๆอย่าง นอกจากจะได้วิธีการที่เอาไปใช้เพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้ของ ไม่ใช่ตัวเองคนเดียวนะคะ ของทุกคนในชุมชนเนี่ยที่มาเรียนก็เอาไปเป็นอาชีพเสริมได้หารายได้พิเศษได้นอกเหนือจากงาน เราได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ ก็ ขออนุญาตเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณแทนทุกๆคนที่เป็นนักเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ